สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SunshineTarot นะคะ มาเช็คพลังงานในวันนี้นะคะ random หัวข้อ คนที่เขาผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เขากลัวอะไรในตัวคุณนะคะ เข้ามาแล้วตั้งจิตอธิษฐานนะคะ สื่อพลังงานมาที่หน้าไพ่ของพี่หมอนะคะ ฝากเม้นไลค์แชร์กดติดตามหรือโพสต์คลิปนี้ เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กับช่องพี่หมอนิดหนึ่งนะคะ ส่วนใครอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักบ้านเขียวหน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะคะ พี่หมอ standby รอทุกท่านค่ะ ขอเช็คพลังงานนิดหนึ่งนะคะว่า พลังงานจะตรงกับท่านใดที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ช่องพี่หมออ่านคำทำนายดวงเป็นดวงโดยรวมเป็นดวง random นะคะ พลังงานอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณเลยนะคะ ให้ดูเพื่อความบันเทิงเป็น guideline เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตนะคะ เชื่อในศาสตร์ของไพ่ยิปซี ไพ่ทาโร่ไปต่อกับพี่หมอได้เลย ไม่เชื่อไม่ศรัทธาแค่เลื่อนผ่านไม่ดราม่านะคะ ทุกท่านนะอ่ะมาดูใบแรกนะคะ Thursday พลังงานต่อคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ Capricorn คือพลังงานลัคนาราศีมังกรนะคะ พลังงานที่มีเลข 7 มาเกี่ยวข้องในวันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วก็ เลขที่บ้านทะเบียนรถได้ด้วยนะคะ 2 ค่ะ Cancer ลัคนาราศีกรกฎนะคะ Aries คือพลังงานลัคนาราศีเมษค่ะ Aquarius คือลัคนาราศีกุมค่ะ ถ้าสำหรับ Gemini นะคะ ลัคนาราศีเมถุนค่ะ ขออภัยในความเสียงที่มีเสียงแทรกมานะคะ พี่หมอลืมปิดประตู ข้างหลังนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ คนที่เขาผ่านมาในชีวิตของคุณนะคะ เขากลัวอะไรในตัวคุณ ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบนะคะ ว้าว The Star The Star คือพลังงานตรงกับคนที่เกิดลัคนาราศีกุมได้ด้วยนะคะ พลังงานในตรงนี้คือ คุณดูเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะ มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ คุณเป็นคนที่ลักษณะโดดเด่น โด่งดัง มีชื่อเสียงนะคะ มีความรู้ความสามารถนะ คนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ค่ะ คุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับนวดสปา บริษัทเจวเวลรี่ ศิลปะ นักร้อง นักดนตรี นางแบบ นายแบบ อินฟลู หรือแม้กระทั่งนักเขียน นักประพันธ์ นักพูด แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ นักแบบเหมือนสร้างแรงบันดาลใจนะคะ คุณเป็นคนที่แบบคนรู้จักเยอะนะคะ เขากลัวในความเหมือนความรู้ความสามารถ คนที่แบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะ คุณเป็นคนที่มีชื่อเสียง คนรู้จักเยอะ โดดเด่น โด่งดัง มันทำให้แบบคนที่แบบเข้ามาเจอคุณอาจจะรู้สึกกลัวว่าไม่กล้าเข้าถึงคุณนะคะ หรือจะทำอะไรอย่างเงี้ยต้องมีการระวัง การพูดการจาก็ต้องคอยระวังคุณ เหมือนคุณอาจจะเป็นคนที่แบบมี FC เยอะ มีคนคอยแบบเรียกว่าอะไร protect คุณ คอยปกป้องคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะมันทำให้คนพวกนั้นเขารู้สึกว่ารู้สึกเกรงกลัวเกรงขามในตรงนี้ค่ะ เป็นการเข้าถึงคุณยากด้วยเช่นกันในบางคนนะคะ พลังงาน Eight of Pentacles พลังงานตัวคนที่เกิดธาตุดินมังกรผสมกัน คนที่เกิดวันอาทิตย์ในธาตุดินได้ด้วย คุณเป็นคนมีความขยันมากๆค่ะนะผ่านมาเจอคลิปนี้อาจจะเป็นคนทำงานด้านก่อสร้าง นักลงทุนนะคะ หุ้นส่วนธุรกิจการก่อสร้างการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดเช่นกัน คุณเป็นคนขยันมาก แล้วเป็นคนที่แบบลักษณะเหมือน พูดสิ่งใดก็ลงมือทำสำเร็จทุกอย่างเลยนะคะ คุณทำอะไรก็หยิบจับอะไรก็สำเร็จไปหมดทำงานเก่งได้หลายช่องทาง หาเงินเก่งนะคะ หาเงินแบบเรียกว่ายังไงอะโดยเฉพาะช่องทางโซเชียลมีเดียออนไลน์อะไรเงี้ย การค้าขายอะไรเงี้ย คุณเป็นคนหัวการค้าหัวดีนะคะ เป็นคนที่ฉลาดเก่งอดทนมากๆเลย ในสิ่งที่แบบหลายๆคนกลัวว่า เขาเรียกว่ายังไงอะบางคนก็แบบอยากจะก๊อปปี้อยากจะทำอะไรให้เหมือนคุณลอกเลียนแบบนะคะ พลังงานณตรงเนี้ย แล้วแต่เขาแบบเหมือนทำไม่ได้ เหมือนกลัวคุณแบบจับได้ว่าเออนี่ผลงานของคุณนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้บางคนก็ต้องกลัวด้วยว่า จะก๊อปปี้งานคุณหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนมีความต้องระวังเยอะเลยค่ะ พลังงาน Ten of Cups ว้าว พลังงาน 10 ถ้วยนะคะ เลข 10 มาเกี่ยวข้องในวันเดือนปีเกิด พลังงาน ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คุณเป็นคนที่ยังไงอะมีแบบพื้นฐานครอบครัวดีนะคะ วางตัวดีนะคะ เป็นที่รักของใครหลาย ๆ คนมากเลยค่ะ เป็น safe zone ของหลาย ๆ คนได้เป็นอย่างดีนะคะ สิ่งที่เขากลัวคือเขาเรียกว่าอะไรอะถ้าเข้ามาแล้วแบบ ไม่สามารถที่จะเป็น safe zone ที่ปรึกษา support ดูแลอะไรคุณได้ เขาก็กลัวว่าเข้ามาแบบผิดหวังนะคะนะ สิ่งที่ตั้งใจก็คุณน่ะก้าวไกลไปกว่าเขาเยอะมากนะคะ บางทีเขากลับไปด้อยค่าของตัวเขาเองด้วย เขามีอะไรที่แบบไม่เท่าเทียมกับคุณนะคะ ไม่สามารถที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะตีเสมอตัวคุณได้นะคะ บางสิ่งบางอย่างที่เขากลัวคือ ถ้าเป็นคนรักนะเขาก็แบบ ไม่ค่อยกล้าที่จะเข้ามาหาคุณสักเท่าไหร่นะคะ ด้วยความที่เขาคิดว่าเขาเหมือนน้อยเนื้อต่ำใจด้วยว่าเขาไม่พร้อม ไม่มีอะไรที่เพียบพร้อมที่จะมาเป็นคู่ชีวิตของคุณนะคะ ที่จะมาแบบร่วมสร้างอนาคตครอบครัวกับคุณได้ เขาจะเข้ามาเขาก็ต้องทำให้ได้มีให้ได้มากกว่าคุณนะซึ่งมันเป็นอะไรที่เหมือนจะยากมากเลยนะคะ ที่ผ่านมาคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคุณ คือคนรักนั่นเองเป็นคนเก่าๆนะคะ ที่แบบเคยผ่านมาในชีวิตคุณนะที่เขาแบบมีความเกรงกลัวในตัวของคุณนะคะ คือเขาทำไม่ได้เหมือนที่คุณทำนะเขายังขาดไปเยอะเลยดูสิ5เหรียญพลังงานนะคะธาตุดินมังกรผสมกันนะคะ คนเกิดวันพุธกลางคืนในธาตุดินได้ด้วย คุณดูสิคะ ความน้อยเนื้อต่ำใจความขาดแคลนนะเลยเรื่องของการเงิน การงานด้วย เขาค่อนข้างที่จะไม่ได้แบบไม่โดดเด่นเท่ากับคุณนะคะ พลังงานบางสิ่งบางอย่างเขารู้สึกว่าเขายังแบบมีน้อยกว่าคุณเยอะมาก เขาต้องแบบพยายามกว่านี้เยอะ ในสิ่งที่เขาเกรงกลัวว่าคุณไม่รักเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขาอาจจะดูเหมือนอ่ะคุณอาจจะมีทรัพย์สมบัติมรดก คุณพ่อคุณแม่ แบบมีบางสิ่งบางอย่างที่ดูเหมือนเหนือกว่าเขานะคะทำให้เขาแบบเกรงกลัวว่าจะเลี้ยงดูคุณไม่ได้ในบางคู่บางคนที่แบบเลิกลากันไป คนเก่าๆที่ผ่านมาคือแบบ ฐานะอาจจะไม่ได้เท่าเทียมกับคุณนะคะเขาก็เลยแบบคิดต่างๆนานาอาจจะดูแลคุณไม่ได้อาจจะไม่เป็นอะไรที่ดีที่สุดให้กับคุณนะคะเป็นการเหมือนด้อยค่าตัวเองเยอะมากเลยเห็นไหมคะความผิดหวังเสียใจยอมอกหัก <laughs> ยอมอกหักยอมรักคุดยอมเสียอกเสียใจเลิกไปก็ทั้งที่ยังรักด้วยนะคะธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะพลังงานนะตรงนี้ค่ะแล้วคุณเองเขากลัวตรงที่ว่าคุณเนี่ยถ้าเป็นรักแทรกรักซ้อนรักสามเศร้าหลงรักคนมีเจ้าของอะไรเนี่ยคุณเป็นคนที่เด็ดขาดมากๆคุณไม่ยอมเป็นมือที่สามให้กับครอบครัวใครง่ายๆไม่เป็นสองรองใครนะคะเขาเรียกว่าไม่เป็นสองรองใครต้องเป็นหนึ่งเท่านั้นเป็นหลวงไม่ได้ก็ไม่เป็นน้อยอะไรประมาณนี้เลยทั้งแบบพลังงานแบบนี้เลยเขากลัวในความชัดเจนเด็ดขาดของคุณไม่เอาคือไม่เอาเลิกก็คือเลิกยอมเสียใจตัดจบถ้าไม่ถูกต้องนะคุณเป็นคนแบบนี้เลยสิ่งที่เขากลัวเขาไม่กล้ามาเล่นกับคุณเลยนะคะประมาณนี้เลยใครที่แบบมีเจ้าของอยู่อะไรอยู่แล้วแบบมาจ๊อกแจ๊ะอะไรเงี้ยกับคุณแบบมาหลอกมาโกหกเงี้ยมาไม่ถึงตัวคุณหรอกค่ะเขากลัวมากมากเขากลัวมากเลยทีเดียวเขาแบบว่ากลัวคุณแบบ เอาตรงนะใช้คำหยาบเลยคือแบบด่าตรงๆพูดตรงๆรับไม่ได้ใส่ไปเต็มคาราเบลเลยนี่คือความเด็ดขาดของตัวคุณความตรงไปตรงมาขวานผ่าซากในบางครั้งบางคนก็เป็นไปได้ด้วยคำพูดแบบไม่กลัวใครเลยถ้ามาไม่ถูกต้องฉันไม่เอารักในความยุติธรรมความถูกต้องมากๆเลยตัวคุณเองนะคะพลังงานโอ้โหสเตรนคุณทำให้เขาเหมือนแบบจะว่ากลัวก็กลัวเนาะใช้คำนี้แต่ให้ใช้แบบสุภาพหน่อยเขาเกรงใจคุณทำให้เขาเกรงใจลัคนาราศีสิงห์ด้วยคนเกิดในปีขาลได้ด้วยปีจอได้เช่นกันนะคะเขากลัวในความเก่งความสตรองความรู้ความสามารถของคุณเยอะมาก แม่เลี้ยงเดี่ยวก็เก่งด้วยใครดูถูกไม่ได้จะเป็นแม่ไม้พ่อไม้ดูถูกไม่ได้เลยนะคุณจะแบบใส่ตรงๆไปเลยนะฉันเลี้ยงดูตัวเองได้นะฉันมีความรู้ความสามารถฉันเก่งพอเนี่ย working woman นะคะเป็นอะไรที่เขากลัวมากเลยไม่มีใครเลี้ยงไม่มีใคร support ฉันเลี้ยงตัวเองได้ค่ะไม่จำเป็นต้องแบบศักดิ์ศรีนี่แรงมากคุณเป็นคนที่มีศักดิ์ศรีแรงมากไม่ยอมเสียศักดิ์ศรีอะไรให้ใครทั้งนั้นนะคะต่อให้มีเงินมาแบบมาประเคนให้คุณแล้วแต่ถ้าพูดดูถูกไม่ถูกใจคุณคุณใส่ไปเลยค่ะคุณไม่เอาเลยค่ะตัดคำพูดตรงมากจนบางครั้งเขากลัวคำพูดของคุณบางทีแรงจนเขารับไม่ได้ต้องใช้แบบแรงเลยรอเรือแบบชัดๆเลยนะคะประมาณนี้เลยนะคะเนี่ยเป็นคนที่แบบเด็ดขาดอะค่ะเป็นคนเด็ดขาดเป็นคนใจถึงกล้าได้กล้าเสียด้วยนะคะโกรธก็โกรธแรงพูดไปเลยโกรธแบบไหนอารมณ์แบบนั้นดูสิคะพลังงานนะคะ8ดาบนะคะธาตุลมเมถุนตุลกุมอย่ามายุ่งกับคุณนะคะอย่าทำเป็นมาเล่นกับคุณเลยคุณเอาจริงคุณไม่ได้พูด เชิงหยอกเชิงเล่นอะไรทั้งนั้นเลยคุณเป็นคนจริงจังจริงใจในคำพูดมากๆค่อนข้างจะจริงจังเลยค่ะบางทีคนมาตะสีตะสาไม่รู้ว่าพูดจริงพูดเล่นคุณไม่เล่นด้วยนะคะคุณเป็นคนแบบนี้เลยค่ะค่อนข้างที่จะแบบเนี่ยเขาไม่กล้าเลยอะบางทีคุณเป็นคนเงียบด้วยเงียบคือเงียบขรึมเลยเข้าถึงยากนะคะบางทีแบบไม่คุยคือไม่คุยเลยไม่สนิทคือไม่คุย ไม่สนิทคืออย่ามาทำตัวเป็นสนิทอะไรอย่างเงี้ยสนิทกับคนยากมากตัวคุณเองนะคะ เป็นคนค่อนข้างที่ introvert อะเก็บเนื้อเก็บตัวสงบปากสงบคำแต่อย่ามาสะกิดหนวดเสือคุณเต็มคาราเบลจัดไปแน่นอนนะคะ พลังงาน Queen of Pentacles คุณหรูหรามีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่โดดเด่น เป็นคนที่รสนิยมสูงเนี่ยการเงินการงานมั่นคงมากเขาคิดว่าคุณเป็นคนรวยมีเงิน เข้าถึงยากเขาจะต้องมีให้ได้เท่ากับคุณ เขาถึงจะเข้าหาถึงตัวคุณได้เนี่ยนักอสังหาริมทรัพย์ทำงานธนาคารการงานมั่นคงโลจิสติก export import หรือทำเรื่องสวนไร่นาคุณเป็นคนที่มีแบบค่อนข้างมีฐานะเลยมีเงินเก็บเงินมีเงินมีทองเก็บนะคะเนี่ยรักสวยรักงามกลิ่นหอม เนื้อตัวหอม ใครรับคำทำนายนี้พิมพ์รับคำทำนาย